เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมD-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็มาพูดถึงตัวละครทุกตัวนะครับ ก็ไม่เชิงว่าทุกนะ แต่ก็เกือบทุกตัวของสีส้มนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้ว เมื่อนานมาแล้วเคยพูดสีฟ้าเอาไว้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็มาเป็นคิวของสีส้มอะจริงๆผมจะเรียงตั้งแต่สีแรกนะพอดีคนขอสีฟ้าก่อนก็เลยจัดสีฟ้ามาให้ก่อนเลย สีส้มครับ ตัวแรกครับ ตัวนี้ G Cell นะครับ Fincy Stanley ครับ สังหารยมทูตพัสนะครับสาย SP 929 ครับ แล้วคุณทำแรง 14 ครับ มี EX EX ก็ติดสถานะถูกควบคุม เขาเรียกว่าสถานะอะไร เสียการควบคุมนะฮะ มันก็จะไม่ใช่สับสนนะ แต่มันเวลาติดแล้วมันก็แบบจะโจมตีตัวเองอะโจมตีคนอื่นด้วยนะฮะ มีทะลุกาสีแดง มีทีมปาร์ตี้ skill แรง 20 ครับ อันนี้ข้อดีเลย ฮิต2โอ้ มีฮิตไม่ตายติดสถานะตั้ง 7 วินะครับ ทีมปาร์ตี้โจมตีใส่ศัตรูอีก 100 นะครับ แล้วก็มีติดสถานะใหม่อีก 100% นะครับ ติดสถานะอีก 80 นะครับ โอ้ 180 เข้าไปแล้วนะครับ แล้วถ้าโจมตีใส่ศัตรูด้วย ก็จะกลายเป็น 100 200 210บวกที่2 4บวกอีก80 อีก โอ้โห ตัวนี้แรงครับ G เซลส้มแรงมาก ก็ใช้งานก็ทั่วไปนะฮะ ดันกิวก็จะเหมาะมาก ต่อไปเป็นมิล่าโรสตัวนี้เป็นเมตา PVP อันดับหนึ่งณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้ วันนี้ก็ยังเป็นวันที่ 17 ใช่ไหม17 เดือน 5ปี 68 มิล่าโรสตัวนี้ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของ PVP หรือว่าโหมดต่อสู้อยู่นะครับ ก็แรงพอสมควรมีทะลุกาสีแดงด้วยเอาไว้เล่นข้างนอกได้ครับ สิ่งที่ทำให้ตัวนี้มีเป็นเมตานะฮะ ก็คือ มียกเลิกอมตะตอนท้ายนะฮะ สิ่งที่เหลือๆอื่นๆก็มีคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันมียกเลิกอมตะตอนท้าย ซึ่งพวกอมตะตอนท้ายใน PVP มันเยอะเหลือเกิน ตัวนี้ก็ถูกทำมาฆ่าทุกตัวนะครับ ต่อไปเป็นฮาริเบล ตัวนี้มาจากเนื้อเรื่องนะครับอารันคาเอสปาดาครับ ตัวนี้สาย ATK 819 นะครับ มีริงที่ดีมากความเสียหายปกติ 35% นะครับ มีหลบหลีกมนุษย์ 50% ตัวนี้ใช้ในดันกิวมนุษย์นะฮะ ดันกิวมนุษย์ระยะไกลเนี่ย ยืนข้างนะยืนหลักน่าจะไม่ work ตัวนี้เป็นลูกน้องของมายูรินะครับ ชื่อลิน ยมทูต สังหารฮันโร่สาย SP 905 นะก็มาจากเทศกาลวาเลนไทน์หรือเปล่าผม น่าจะนะน่าจะ เลือดเต็มความเสียหายทั้งหมดบวก 35% ครับเอาเรื่องครับมีลูกกินนะ เลือดมีเลือดเต็มแรง 40 อีกต่างหาก drop คังศิลาเสริมพลังผลึกเสริมพลังน้ำหอมใหญ่บวก 10 น้ำหอมเล็กบวก 5 ครับโอ้ drop แบบครบเซตเลยแต่ก็ไม่ได้ drop หยาดน้ำนะแต่ก็ถือว่าดีนะเนี่ยเพราะว่า drop คังศิลาเสริมพลังน้ำหอมใหญ่บวก 10 ด้วย แค่น้ำหอมใหญ่บวก 10 นี่คือหรูหราแล้วนะฮะ น้ำหอมใหญ่มัน drop ยากนะแล้วถ้าบวก 10 ก็คือคุ้มค่าต่อการเล่นแต่ละครั้งนะฮะ ต่อไปเป็นนั่นนั่นนะวินซี่สแตนเลเทนครับสังหารสแตนเลเทนเช่นกันครับยืนข้างดันกิวนะสำหรับตัวนี้ สาย ATK 845 ครับลิงก์ความเสียหายปกติ 35 ครับติดช็อตมีสถานะ plus เหมือนกันด้วยนะติดทับซ้อนนะฮะ หลบหลีกควินซี่ 50% ใช้ในยืนข้างดันกิว ระยะไกล ของสแตนลิเทนนะฮะ ป้าอุโนฮานะครับตัวนี้ ยมทูตหัวหน้าหน่วยสาย SP 921 นะฮะ ลิงก์เลือดเต็มความเสียหายทั้งหมดบวก 35% โจมตีไกลติดช็อตมี EX EX ติดช็อตแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับไม้ตาย เป็นโล่มีทะลุกาสีน้ำเงินสามารถเล่นในดันผู้กันได้ครับแล้วก็ใช้ในดันกิวนะฮะลงดันกิวแล้วแรงขึ้น ดันกิวกินซี่ระยะไกล เป็นตัวแรงตัวหนึ่งนะฮะ แคนดิส ควินซี่สแตนเลเทนสังหารหัวหน้าหน่วย plus นะครับไม่มีสถานะทับซ้อนนะตัวนี้ใส่ SP ครับ901ครับลดคุณทำแรง14ใช้ในดันกิวหัวหน้าหน่วยนะฮะ ดันกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลถือว่าแรงพอตัวนะเนี่ยลงดันกิวจะเป็นฮิต3อ่ะ ต่อไปเป็นลูเคียครับลูเคียตัวนี้ตัวแรงเหมือนกันครับเป็นแรง ยมทูตสังหารหน่วย0 plus ครับ SP 917 ลิงลดคุณทำแรง14ครับ มีทั้งบูทนะครับแล้วก็มีทั้งแข็งและลุกกินครับ ใช้ในยืนหลักดันกิวนะฮะ ยืนหลักดันกิว หน่วยศูนย์ระยะใกล้ แรงนะตัวนี้ ต่อไปเป็นน้องหมาคุมามุระครับหนึ่งใน top PVP เช่นกันนะครับ หนึ่งใน meta PVP เช่นกันแต่ก็ไม่ใช่อันดับหนึ่งนะแต่มิล่าโรสผมการันตีได้เลยเป็นอันดับหนึ่ง ก็มีอมตะตอนต้นกับอมตะตอนท้ายมีธุรการสีแดงเอาไว้เล่นข้างนอกเล่นดันผู้กันได้นะครับ ก็แรงมากนะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ top อยู่ มีนีนาส้มครับ ตัวนี้เป็นตัวแรงควินซี่สแตนลิทเทิลครับสังหารควินซี่ตัวหลังๆมันทำมาแรงหมดนั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว drop นะฮะ drop น้ำหอมใหญ่สีม่วงบวก5นะครับ แล้วตัวเขาเองก็เป็นตัว drop คลัง 100% น้ำหอมใหญ่บวก10 น้ำหอมเล็กบวก5ด้วยครับโจมตีศัตรูไม่ติดสถานะแรงขึ้นอีก100ฮิตบวก2กลายเป็น3มี barrier ด้วย350เอาเรื่องนะเนี่ย แรงนะเนี่ย ต่อไปเป็นเคียวราคุครับเคียวราคุ ผมขอแบบ ไม่ละเอียดมากแล้วกันเคียวราคุตัวนี้ยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารหน่วยศูนย์ครับใช้ในดันกิวยืนข้างระยะใกล้นะครับมีบูทด้วย ยืนข้างหน่วยศูนย์ระยะใกล้ มีลิงก์เลือดเต็มแรงขึ้น 40% จากเทศกาลล่มนะฮะ ต่อไปเป็นอิชินครับพ่อของอิจิโกะเรานี่เองครับยมทูตหัวหน้าหน่วยครับมาในร่างของหัวหน้าหน่วยนะผู้สังหารควินซี่ใส่ SP 884 มีบูทหรือว่ามีลิงก์นะฮะติดสถานะ SP แรงขึ้น 40% โจมตีใกล้มีไฟและแผลชะกันครับไม่ติดอ่อนแรง 100% มีลำเพจแบบป้าอุนุฮนะครับฮิตแรงบวก2 รุกาสีแดง ติดสถานะ 120% ถือว่าแรงอยู่นะฮะ ลูเคียส้มครับจากภาคฮูเอกุมโดครับตัวนี้ ใส่ผ้าคลุมแบบนี้ด้วย ความเสียหายปกติ 30 นะฮะตัวนี้ใช้ในยืนข้างดันกิวนะเอสปาด้ายมทูตสังหารเอสปาด้าระยะใกล้นะ ลดความเสียหายจากเอสปาด้า 20 ไม่ติดอ่อนแรงนะ ก็เฉยๆนะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ยูมิจิกะครับใครที่เป็นสายยูมิจิกะตัวนี้ก็เป็นตัวแรงตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ยมทูตสังหารหน่วยศูนย์ครับสาย SP 872 ครับแล้วก็มีลิงก์ติดสถานะบูท40 เหมือนกันนะครับ ใช้ในดันกิวครับเป็นตัวแรงตัวหนึ่งนะเมื่อเราดันกิวก็จะแรงมากด้วย ดันกิวหน่วยศูนย์ระยะใกล้ฮะ วันเดอร์ไวท์ครับเป็นตัวยืนข้างดันกิว ไร้สังกัดระยะใกล้ครับเป็นตัวแรง เป็นตัวยืนข้างดันกิวแล้วแรงนะฮะ ฮินาโมริโมโมะครับยมทูตสังหารยมทูตใส่ SP ครับตัวนี้ โอ้ลิงก์ drop หยาดน้ำสีม่วง 30% มี boost ด้วยครับ หลบหลีกยมทูตด้วย โอเคใช้ใน drop หยาดน้ำนะ drop หยาดน้ำบวก10 ขวดด้วยนะฮะ แล้วก็ drop หยาดน้ำตั้ง50นะ แล้วก็ยัง drop อีก10 ขวดอีก drop หยาดน้ำเยอะเกินแล้วก็เป็นลิงก์ drop หยาดน้ำด้วยครับก็คือจะเอาไป drop เองหรือว่าเอาไปเป็นลิงก์ก็คุ้มค่ามาก ต่อไปเป็นไอเซนส้มครับ ไอเซนส้มครับลิงก์ไม้ตายแรงขึ้น 40% ก็เป็นยมทูตสังหารอรันคานะฮะใส่ SP ตัวนี้ถ้าลงดันกิวน่าจะไม่ค่อยไหวนะแต่ว่าเอาเป็นลิงก์นั่นแหละดีสุดนะฮะ เราจะไม่ค่อยเห็นไอเซนเบาใช่ไหมแต่ไอเซนตัวเมื่อกี้เบานะ ไร้สังกัด สังหารฮอลโลและสังหารไร้สังกัดครับสำหรับยูฮาบะครับถ้า2เป็นวอเทคแบบติดตาม ลิงก์ลดคุณทำแรง14ครับ แล้วก็มีการเก็บ stack จากการฆ่ามอนครับ20 40 60 80ครับ ถ้าโจมตีสีแดงเป็น 20% ถ้าโจมตีสีแดงก็คือทั้งหมดอะยกเว้นถ้าไม่ตายนะฮะ ความเสียหายแรง40ไม่ตาย60แล้วครับแล้วก็80ตัวก็คือใช้ไม่ตายได้2ครั้งครับ หลบหลีกฉุกเฉินบวก2เพิ่มระยะหลบหลีกฉุกเฉินแล้วก็ทะลุกาศสีแดงนะครับมีทีมปาร์ตี้ skill แรง20ด้วยนะฮะ ก็เป็นตัวแรงนะฮะแล้วก็ใช้ไม่ตายได้2ครั้งสำหรับยูฮาบักนะ ต่อไปเป็นกริมจอตัวนี้ลิงก์ความเสียหายแรงนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นลิงก์ความเสียหายแรงนะแล้วก็เป็นตัว drop เป็นตัว drop น้ำหอม บวก10โอเค น้ำหอมเล็กเพียวๆบวก10เลย ลิงก์ความเสียหายแรง 35% แล้วก็มีติดสถานะแรงขึ้นของตัวเขานะ S Not Quincy Stanley ครับสังหารไร้สังกัดครับโจมตีไกลครับถ้า2เป็นโล่นะฮะ ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวพันปีก็มีธุรการสีน้ำเงินก็เป็นตัวที่แรงแต่ก็ แรงเท่าตัวปัจจุบันไม่ค่อยได้นะฮะก็จะแรงลดหย่อนลงมาหน่อยนึงนะฮะ มาดาราเมะอิคาคุส้มครับตัวนี้เป็นตัว drop 3นะใช้ใน การ drop นะฮะแล้วก็เป็นลิงก์ไม่ติดสถานะแรงขึ้นด้วย ไม่แน่ใจมันเท่าไหร่วะ 30% โอเค โจมตีศัตรูไม่ติดสถานะแรงขึ้น 30% เหมาะสำหรับลิงก์ใส่ตัวที่ว่าไม่มีสถานะนะแล้วก็ drop 3ครับ drop น้ำหอมใหญ่น้ำหอมเล็กหยาดน้ำครับ ต่อไปเป็นนินนี่ครับจากเทศกาลฮาโลวีนและสังกัดสังหารฮอนโลสาย SP 880ครับ ก็มีเกรดเอฟเฟกครับเกรดเต็มแรงขึ้น 100% แล้วก็ฮิตแรงบวก1ครับถ้าคิดเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ก็คือแรงขึ้นมาอีก 200% นั่นแหละ นะ มีฮิตแรงบวก1ครับกลายเป็น3มีธุรการสีน้ำเงินด้วยครับมีเกรด rampage เกรดเต็มเร็วขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวแรงโดยใช้เกรดนะ เบียคุยะครับยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารหน่วยศูนย์ครับแต่จาก ว่ายน้ำนะฮะ ลิงก์ drop น้ำหอม สีม่วงบวก5ครับ แล้วก็เจ้าตัวก็เป็นตัว drop ด้วยครับถ้า2เป็นตัว skill บวกโล่นะโล่บวก heal drop น้ำหอมและหยาดน้ำนะครับ ก็ไม่แรงนะ ปูครับเคยเป็น meta PVP มาก่อนครับข้อดีของปู่ส้มตัวนี้ ก็คือตีปุ๊บติดสถานะปั๊บนะฮะเขาจะติดสถานะไฟกับแผลฉกรรจ์นะส่วนใครที่กันไฟกับกันแผลฉกรรจ์อันนี้ก็คือกันได้นะฮะ แต่ถ้าใครไม่กันก็คือโดนตีปุ๊บติดสถานะทันทีปั๊บนะฮะแต่ก็มีข้อเสียเขาไม่มีอมตะตอนท้ายแบบตัว meta ใหม่ๆนะฮะ ไว้ครับตัวครบรอบ8ปีมาพร้อมอิจิโกะแดงตัวนี้ไร้สังกัดครับ สาย SP 880 สังหารยมทูตสังหารไร้สังกัดโจมตีใกล้นะฮะ เป็นตัวที่แรงมากตัวหนึ่ง แรงมากๆตัวหนึ่งนะครับ ฮิตแรงบวก2เลย ติดสถานะอีก60 40กลายเป็น3แล้วอีก80 380ก็ไปนู่นนะฮะ ทีมปาร์ตี้อีก410โอเคเอาเรื่อง เอ้ยไม่ใช่ดินี่มันทีมปาร์ตี้อะไรวะเนี่ย อ๋อฟาร์มเร็วและไม่ตายนะก็แรงอยู่380นั่นแหละแต่ว่ามีฮิตไม่ตายด้วยไง ออกมาใหม่ๆแบบโคตรเอาอ่ะมีแต่คนเปิดทั้งนั้นนะกาชานี้แบบดีจริง ดอนโดนี่ครับอารันคาสังหารเอสปาด้าครับสาย AP 843ครับลิงก์เลือดเต็มความเสียหายทั้งหมดบวก 30% ครับมีบูทด้วย มีหลบหลีกอรันคานะฮะ มีท่าเสริมพลัง ประโยชน์ก็ไม่การใช้งานก็ไม่ค่อยชัดเจนนะแต่ถ้าไม่เล่นอะไรก็ไปบูทได้เหมือนกันสำหรับดันกิวนะฮะบรันโกแอนโอซูชิส้มครับตัวนี้เป็นตัว drop 3นะ drop น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยัดน้ำนะฮะ แล้วก็เป็นตัวที่ไม้ตายแรงนะเป็นตัวที่แรงพอตัวแล้วก็ไม้ตายแรงเหมือนกันเกือบแล้ว ชูเฮครับจาก Academy ครับยมทูตสังหารแซนลิตเติ้ลครับ สาย SP 847นะฮะ ก็มีลิงก์ติดลูกกินบวก 35% นะครับ ตัวนี้น่าจะทำเป็นลิงก์อะไร น่าจะถูกออกแบบมาทำเป็นลิงก์อย่างเดียวนะไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมาย ต่อไปเป็นอาบิรามะ นะฮะอาบิรามะก่อนที่จะปลดปล่อยนะฮะอรันคาสังหารหัวหน้าหน่วยสาย SP 796 ลิงก์ความเสียหายปกติ 30% ตัวนี้ใช้ในยืนข้างดันกิวนะฮะยืนข้างดันกิว ระยะใกล้ของหัวหน้าหน่วย ต่อไปเป็นปูส้มครับ ปูส้มใช้ใน drop หยาดน้ำนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดปู่แกเป็นลิงก์หยาดน้ำด้วย แล้วก็เป็นตัวที่ drop หยาดน้ำ 30% รับ drop คลัง 70 โอเค พอตัวนะ ไม่เบานะ เลนจิครับ สาย ATK 792 ลิงก์ความเสียหายปกติ 20 นะฮะ ใช้ในยืนข้างดันกิวระยะใกล้ของอารันคาครับ เทศกาลดารุมะหรือว่าปีใหม่ อุนส้มครับ drop 3ครับ น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยาดน้ำครับ งินเมื่อก่อนมีประโยชน์นะ เพราะว่ามีบล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัด ซึ่งปัจจุบันอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ สังหารและสังกัดยมทูตสาย SP 839 ลิงก์ drop หยาดน้ำ แล้วก็โอเค ปัจจุบันก็นำเป็นลิงก์ได้นะ ถ้าเราไม่เล่น มายุริครับ ถ้าผมจะไม่ผิดตัวเนี้ยมันมีทั้งเลือดเต็มแล้วก็ติดสถานะรวมกันมันจะแรงอยู่ประมาณที่3เลยนะ ก็ถือว่าแรงพอตัวนะ แต่ก็ต้องเลี้ยงเลือดเต็มแล้วก็ติดสถานะด้วย การใช้งานก็ เมื่อก่อนก็ดันกิวได้ แต่ตอนนี้ดันไม่ไหวแล้ว อิโนอุเอะครับ มนุษย์สังหารกวินซี่สาย SP 843 ครับ ลิงเลือดเต็มความเสียหายทั้งหมดบวก 30 นะครับ skill 3 เป็นแบบชาร์จได้ครับ แล้วก็มีฮิวด้วยครับ แล้วก็ไม้ตายมีเกิดใหม่นะครับ นี่รักษาแบบสมบูรณ์เลยนะ แม่คุณ การใช้งานไม่ค่อยชัดเจนเช่นกันครับ อิจิโกะส้มครบรอบ 8 ปีครับ ตัวนี้ครบเครื่องนะ ไม่ติดสถานะอะไรเลย มีแชร์กันการสถานะด้วยครับ สังหารยมทูตสังหารอรัญคาสาย SP 864 ครับ ลิงลดคุณทำแรง 14 ก็มีติดช็อตและ อ่อนแรงทุก 5 วินาทีด้วยครับ มีโอกาสนะ มันไม่ได้เขียนว่ามีโอกาสนี่หว่า มันเขียนว่าติดเลยนี่หว่า ลูกกาศสีน้ำเงินแล้วก็ไม้ตายแรงนะ ปัจจุบันยังเล่นไหวอยู่นะ เนลส้มครับ อรัญคาสังหารฮอนโลสาย SP 847 ตัวนี้ถูกทำมาเป็น drop น้ำหอมใหญ่กับน้ำหอมเล็กนะ ต่อไปเป็น นานาโอะ เดี๋ยวลิสะโอเคยมทูตฮอนโลสังหารกวินซี่นาโนโอกับลิสะนะผมจำผิดกันตลอดอะ847สำหรับ SP โจมตีใกล้มีช็อตและแผลชะกันครับติดแผลชะกันแรงขึ้นอีก 40บวก skill แรง 20 นะฮะ ติดสถานะอีก 80 เคยเป็นตัวแรงมาก่อนปัจจุบันก็สู้ตัวใหม่ๆไม่ได้เช่นกันเพราะว่าตัวใหม่ๆมันแรงมากนะครับ แชทลิงก์ครับสามารถแลกได้จากร้านค้าตัวนี้เป็นตัวลิงก์เลยก็คือเลือดเต็มแรงขึ้น 25% แล้วก็ลดคุณทำแรง 12 จะมีทุกสีเลยนะครับ อุนส้มครับใช้ในยืนข้าง เอสปาด้าระยะไกลแล้วก็มีสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเคยเห็น มาก่อนนั่นก็คือติดสถานะถ้าโจมตีปกติแรงขึ้น 80 ซึ่งมันไม่ใช่ SP แรงนะแต่เป็น ATK แรงขึ้น 80% นะครับ โทชิโร่ส้มครับตัวนี้ปัจจุบันอยู่ในตั๋วแจกของ ผู้เล่นใหม่นะฮะสังหารฮอนโลนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว drop หยาดน้ำเอ้ยไม่ใช่หยาดน้ำ30แล้วก็น้ำหอมบวก5นะฮะ สีส้มรู้สึกตัว drop เยอะนะ ลูเคียจากเทศกาลปีใหม่ <coughs> เฮ้ยตัวจีนดิตัวจีน มีบูธครับ โอ้ใช้ในดันกิวด้วย สาย ATK 796 ยืนข้าง ดันกิวอรันคาระยะไกล เบียคุยะครับตัวนี้มาคู่กับเลนจิเขียวนะยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารยมทูต สาย ATK 792 ถ้าจะไม่ผิดใช้ใน ยืนข้างยมทูตระยะใกล้นะฮะ ดันกิวยืนข้างยมทูตระยะใกล้ เคมปจิส้มครับอดีตเมตา PVP เช่นกันปัจจุบันก็ตกแล้วนะฮะก็ยังพอได้ถ้าเรามี45ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็แต่มันก็ไม่ได้อยู่ระดับ top ต้นๆนะฮะ ก็ถ้ามีตัวอื่นที่ดีกว่าก็ใช้แนะนำให้ใช้ตัวอื่นดีกว่า ยามี่ส้มนะฮะ อารันคาเอสปาดาสังหารฮอนโล สาย ATK 785 หลบหลีกฮอนโล50โอ้ก็ใช้ในยืนข้างดันกิวได้เช่นกันแต่ว่าก็ไม่ได้ถูกออกแบบมายืนข้างดันกิวนะเพราะว่าประโยชน์มันก็ไม่ได้ชัดเจนนะฮะ แต่มันมีหลบหลีกไอ้ นี่ไง ต่อมาเป็นชินจินะฮะชินจิส้มครับนิยายตัวนี้หัวหน้าหน่วยฮอนโร่ครับสังหารอารันคา เป็นซับ มีสะท้อนกลับและฟื้นฟู ซับทีม หัวหน้าหน่วยสีส้ม 20% เอาไปซับได้นะฮะ แจ็คกี้ครับมนุษย์สังหารไร้สังกัดสาย SP 811 ลิงก์ความเสียหายแรง 20 นะครับ มีสถานะ slow อาจจะไม่ค่อยเคยเห็นนะสำหรับสถานะนี้ มีติด slow ทุก 5 วิก็แล้วก็มีบล็อกการหลบหลีกของไร้สังกัด 100% เมื่อก่อนได้ใช้มากครับไอ้พวกบล็อกการหลบหลีกต่างๆปัจจุบันไม่ได้ใช้เลย กิริโกะครับมนุษย์สังหารอรันคาตัวนี้เป็นตัว boost นะใช้ใน boost เวลาเดินกิลก็ได้เพราะว่าเขาแจกทั้งโล่แล้วก็แจกทั้ง boost นะครับมีหลบหลีกอรันคา ด้วยนะ ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับอิโนอุเอะประมาณนั้นนะอิโนอุเอะ mage นะ เคียวราคุส้มครับนิยายตัวนี้มีท่า2เป็น vortex ติดตามแล้วก็ท่า3เป็นแบบชาร์จนะครับ มีติดอ่อนแรงทุก5วิแล้วก็เป็นตัว drop น้ำหอมเล็ก สีม่วงบวก5คันออนจิครับเดี๋ยวส่องลึกให้หน่อยเพราะว่าหลายคนน่าจะสงสัยในตัวนี้ไร้สังกัดสังหารฮอนโลแล้วก็อลันคานะครับลิงก์ตามแรง12สาย SP 815นะครับ ลบหลีกฮอนโลบล็อกการลบหลีกของฮอนโลครับไม่ติดแข็ง ฮิตแรงบวก1เท่านั้นครับก็ฮอนโล และอลันคา สีม่วงติดสถานะได้ง่ายขึ้น แรงอยู่ประมาณ 120% เท่านั้นนะครับ โยรุจิบวกซุยฟงครับสังหารฮอนโลและไร้สังกัดนะฮะระยะใกล้นะครับ ก็มีหลักและย่อยครับก็คือมีการกดเปลี่ยนตัวให้ ซุยฟงมาเล่นแทนหรือว่าให้โยรุจิมาเล่นแทนก็ได้แล้วแต่ เราจะอยากเล่นตัวไหนในนาทีนั้น ทัตสึมากิตัวนี้เป็นตัวลิงก์นะครับสังหารมนุษย์ลิงก์ความเสียหายปกติ20แล้วก็ตายเกิด100ครับคล้ายๆกับลิงก์อิจิโกะนักเรียนเลย โซดาโนะชิรายุกิครับดาบฟันวิญญาณของลูเคลีย การใช้งานก็ drop หยาดน้ำ 17% โอเคปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้ว แชทส้มครับตัวนี้ การใช้งานก็ไม่แน่ชัดเหมือนกันนะฮะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วนะ จิรุจิซอมบี้พันปีนะฮะตัวนี้ พันปีหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ ติดแผลชะกันบวก40โยมทูตสีม่วงติดแผลชะกันได้ง่ายขึ้น เริ่มจะแบบเก่าๆแล้วเริ่มจะไม่มีอะไรให้มันว้าวแล้วนะ อิจิโกะตัวนี้หลังจากปรับดาวแดงมาแล้วสามารถเล่นได้อยู่นะครับเพราะว่ามีทั้งบูท เลยแล้วก็ไม่ติดออนไลน์ไม่ติดช็อตนะครับไม่ตายก็มีโอกาสติดเดทด้วย ฮิตแรงบวก2ไม่ตายบวก1ด้วยนะครับทะลุกาสีแดงต่างหากแต่มีท่าเสริมพลังนะฮะ เอาเรื่องนะ แต่ให้ผมดูนะฮิตแรงบวก2ใช่ไหมอ่ะ แล้วมีท่าเสริมพลังอ่ะประสิทธิภาพท่าเสริมพลังมันเท่ากับ 50% 50 บวกอีก60 310ตอนนี้แรงอยู่ 310% ละเลือดเต็มอีก20กลายเป็น330แรงอยู่ 330% แล้วสำหรับอิจิโกะตัวนี้นะครับ แล้วก็มีไม้ตายด้วยก็ถือว่าเอาเรื่องนะใช้ในยืนหลักดันคิวได้เลย ตัวที่เหลือมันก็เริ่มเก่าจนแบบเราแทบจะไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะฮะ ผมก็ขอพูดเป็นบางตัวแล้วกันนะ อย่าง คิระนี่คิระพันปีตัวเก่านะฮะ <coughs> แกมมี่พันปีตัวเก่า ตัวนี้มีดีตรงไม่ติดสถานะอะไรเลย โนเอลตัวเก่านะฮะ ก็มี ability ที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นก็คือ ability บล็อกการโจมตีระยะไกล 100% นะครับ อาจจะงงไปเลยดิ <laughs> ศัตรูโจมตีไกลนี่คือโจมตีเราไม่เข้านะฮะ ประมาณนั้น ตัวนี้ก็เป็นตัว นิยายเหมือนกัน อุราฮาระหมวกเกี้ยตัวนี้ drop น้ำหอมนะฮะ แล้วก็เล่นได้ดีมาก ตีปกติดีมาก อิจิโกะนักเรียน เป็นตัวริงลดคุณทำแรง 12 แล้วก็ตายเกิด 100 นะฮะ <coughs> ตัวอื่นก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ เท่าที่ดูคือ การใช้งานแทบไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ ผมก็จะดูเป็นหลักๆแล้วกันนะ ไอเซนครับ skill 3ชาร์จครับ ชาร์จแบบ ชาร์จปีนี้เสร็จปีหน้าครับ แบบชาร์จจนปาร์ตี้เราด่าแม่เราเลยครับ ชาร์จนานจัด นานที่สุดในเกมเลยครับ มันจะนานอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แต่มันมีระดับของมันอะ พอชาร์จนานปุ๊บไม้ตายมันจะเต็มมันก็จะสวยอยู่นะ อิจิโกะฮอนโลครับ เชียร์ตาย 30 แล้วก็ตายเกิด 100 ฮะ เคยเป็น PVP มาก่อนปัจจุบันเล่นไม่ไหวแล้ว อิจิโกะตัวนี้ drop หยาดน้ำและเสริมพลังนะฮะ ถ้ามือใหม่หาอยู่นะ ผมก็กำลังหาอยู่เหมือนกัน จะเอามาเคลียร์ rank 16 เนี่ย มันไม่ขึ้นสักทีปะโถ ทุกคนก็อยากดูเนาะว่า rank มันจะขึ้น ยังไง ไอเราก็ติดอยู่ที่ 16 นี่แหละ เพราะเราไม่มีอะไรที่จะไปแลก ตัวละคร หรือว่าไปหาตัวละครนะ ก็อาจจะต้องมีการเก็บ เพชรแล้วก็ไปสุ่มเปิดนะฮะ เผื่อจะฟุกได้ตัวละคร ที่จะมาผ่านแรง 16 ได้ โอเคก็จบไปแค่นี้ครับสำหรับ สีส้มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถถามได้นะ ถ้าผมรู้ผมจะตอบนะ ถ้าผมไม่ตอบแสดงว่าผมไม่รู้ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ